กี่เมตรนะครับผมแล้วมันจะ รถมาพอดีเห็นไหม คุณผู้ชมผมจะมาเช็คเสียงว่ามันจะยาว ได้ถึงกี่เมตรนะครับ ไมโครโฟนไวเลสตัวนี้นะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมได้ฟังเสียงผมอยู่ใช่ไหมครับว่า ผมใช้เสียงจากไมค์ไวเลสอีก5 นาทีนะ จากเสียงไมค์ไวเลส นะครับ จะเพิ่ม เสียงผมดังขึ้นนะครับผม ไม่รู้ว่ามันจะได้ยินอีกหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าผมจะ ลดเสียงไมค์ลงนะครับลดเสียงไมค์ลง ลดเสียงไมค์ลงนะครับผมผลปรากฏว่าเป็นยังไงบ้างครับ แปลว่า สัญญาณไมโครโฟนเราดีนะครับ อันนี้คือประมาณ50นะครับผมจะเดินไปอีกนะครับผม เนี้ยหันไปทางกล้องตัวส่งนะครับ ผมจะเช็คว่ามันไกลได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ มามะ ผมจะเช็คว่ามันได้ไกลแค่ไหน นะครับ ที่ผมเดินมาเนี่ยไกลจากตัวกล้องมากๆเลยนะครับ ประมาณเกือบ100 เมตรนะ เกือบ100 เมตร เพื่อนๆนะครับ อยากได้ไมค์ไวเลสนะครับผมไว้ใช้ ในการทำสตูดิโอการสัมภาษณ์ศิลปิน นะครับ การ ทำคลิปสัมภาษณ์ต่างๆนะครับผมก็สามารถที่จะไปหาซื้อได้นะครับจากตัวแทนจำหน่ายของ mackie ได้เลยนะครับเพราะว่า ยี่ห้อนี้ผมค่อนข้างที่จะชอบมากๆนะครับ ก็ เอาเป็นว่าให้ท่านผู้ชมดูความเสถียรของไมค์ไวเลสตัวนี้นะครับผม ดูประสิทธิภาพของมันพร้อมกันแล้วนะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้ยินนะว่า ผมยังต้องไปดูที่คลิปวิดีโอก่อนนะครับว่าผมเดินห่างออกไกล จากตัวกล้องนะครับแล้วก็ตัวนี้มันจะรับสัญญาณได้เยอะแค่ไหนนะครับผม แย่
ยิ้มดิ